นะคะ อย่างเช่นพระพรหมนะคะกับพระนางสุรัสวดีนะคะสององค์นี้ก็คือพระพรหมเนี่ยเราก็จะรู้ว่าท่านเป็นผู้สร้างนะคะ แล้วก็พระนางสุรัสวดีเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนแห่งปัญญา เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะสร้างอะไรเนี่ยมันก็ต้องใช้ปัญญาค่ะนะคะเขาก็เลยเหมือนจะมีความคู่กันนะคะ
ก่อนชมคลิปนะคะ ก็ช่วยรบกวนกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ ขอบพระคุณมากๆค่ะ
ก็สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ วันนี้เนี่ยเกาลัดอยู่ที่วิหารสมเด็จองค์พ่อพระศิวะนะคะ เดี๋ยวเกาลัดเนี่ยจะพาเข้าไปดูว่าข้างในมีอะไรบ้างนะ โอ้โหแบบที่นี่เนี่ยคนอาจจะยังรู้ไม่เยอะนะ เกาลัดเนี่ยมาแล้วก็แบบโอ้โหสวยงามอลังการมากๆนะ เดี๋ยวเข้าไปดูกันค่ะ จัดไปค่ะค่ะก็ตรงนี้เนี่ยก็เป็นองค์พระศิวะนะคะ ก็มีที่ให้กราบไหว้นะ แล้วก็มีองค์พระแม่กาลี องค์พระศิวะ พระพิฆเนศนะคะ ขันธกุมาร ครบครอบครัวเลยค่ะ ก็สำหรับส่วนของตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพระแม่อุมาเทวีข้างหลังนะคะ แล้วก็มีข้างหน้าเนี่ยก็จะเป็นพระนารายณ์กับพระแม่ลักษมีด้วยนะคะมีโคนนทิด้วยนะ ในส่วนของตรงนี้ค่ะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นพระรามนะคะ แล้วก็หนุมานนะที่นั่งพนมมืออยู่ พระรามพระลักษณ์นางสีดา ครบ มีให้ไหว้ด้วยนะคะ อ่า สำหรับตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยก็จะเป็นออกมาทางด้านนอกนะ ทำสวยงามมาก ก็จะเป็นตอนที่ยักษ์กับเทพเนี่ยร่วมกันกวนเกษียรสมุทรนะคะตรงนี้ก็จะเป็นองค์พระแม่กวนอิมนะคะ แล้วก็เกี่ยวกับทางจีนนะคะ ให้กราบไหว้ได้ เขาบอกว่าตอนนี้เนี่ยให้อะไรทำพิธีคุ้มครองดวงชะตา ปีชงนะ ฉลูชงกับปีมะแม่ มะโรงชงกับปีจอใช่ไหม มะโรงและและปีจอดิ ทำบุญสะเดาะเคราะห์ อืม อ่า ส่วนตรงนี้นะคะ ก็จะเป็นพระพุทธชินราชนะ เข้าไปใกล้ๆ ค่ะสำหรับตรงนี้นะคะก็จะเป็นทางเดินขึ้นไปแล้วก็ไหว้องค์พ่อพระศิวะองค์ใหญ่เดี๋ยวเราเดินเข้าไปดู เขาให้เอา ค่ะก็สำหรับตรงนี้นะคะ ตรงนี้เนี่ยจะเป็นองค์พระศิวะนะคะ แล้วก็ด้านล่างเนี่ยเขาเห็นเป็นรูปหนุมานนะคะ หนุมานอันนี้เนี่ยเขาจะเป็นหนุมานแบบอินเดียนะคะ ซึ่งตรงเนี้ยหนุมานเนี้ยจะเป็นหนุมานที่เป็นปรางหนึ่ง ถ้าในในในอินเดียนะ หนุมานเนี่ยจะเป็นปรางหนึ่งของพระศิวะนะคะ ถ้าเราดูแบบ รู้เรื่องพระศิวะมา แล้วก็มาต่อที่เรื่องของพระรามพระลักษมณ์อะไรเนี่ยเราก็จะรู้เรื่องนะคะว่าหนุมานเนี่ยคือปรางหนึ่งที่พระศิวะเนี่ยเขา ให้ลงมานะคะ แล้วก็เป็นตัวพระศิวะที่แบ่งมานั่นเองค่ะ ก็สำหรับตรงนี้นะคะ ทางเข้าด้านหน้า ตรงนี้จะเป็นเหมือนเดินขึ้นมาแล้วก็จะเป็นทางเข้าด้านหน้าที่ไหว้องค์มหาเทพนะคะ ก็ข้างหน้าเนี่ยเราก็จะเห็นองค์พระศิวะนะคะ ทรงโคนนทิอยู่ นะคะ แล้วก็ทางด้านถัดไปตรงนี้นะ ก็เราก็จะเห็น ศิวะนาฏราชนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นการไล่ลำนะคะ เป็นศิวะนาฏราชนะคะ ก็เวลาที่ท่านไล่รำเนี่ย ท่านจะไม่สามารถหยุดได้นะ ค่ะสำหรับ พอเราเข้ามาข้างในนะคะ พอเข้ามาเนี่ยเราก็จะเห็นโอ้โหแบบ ครบครอบครัวเลยนะคะ ก็จะมีองค์พระศิวะนะคะ องค์พระแม่ค่ะ แล้วก็ องค์คเนศนะคะ แล้วก็กาลติเกยะนะคะ ลูกอีก พระองค์ของท่านนะคะ แล้วก็จะมีบันไดเดินลงมาตรงนี้เนี่ยเขาไม่ให้ขึ้นนะคะ ก็ทางด้านซ้ายมือ เราจะเห็นเป็นองค์กาลติเกยะนะคะ แล้วก็มีพาหนะของท่านนั่นก็คือนกยูงนะคะ มีทำอย่างสวยงามมากๆค่ะ ส่วนด้านขวานะคะ ก็จะเป็นองค์คเนศนะคะ เป็นองค์คเนศกับหนูนะคะ เป็นพาหนะขององค์คเนศนะ อยู่ที่ใต้ดอกบัวนะ อยู่ข้างๆดอกบัว เยอะแยะไปหมดเลยค่ะ สวยงามมากๆค่ะ ก็พระนารายณ์นะ ค่ะ สำหรับตรงนี้นะคะ ก็เป็นพระแม่ลักษมีนะคะ องค์พระแม่ลักษมีอยู่ตรงนี้นะ ใครที่แบบว่า อยากให้มีสีมีอะไรอย่างเงี้ย เขาก็จะนับถือพระแม่ลักษมีกันค่ะ ตรงนี้นะคะก็จะเป็นองค์พระนารายณ์ค่ะ ก็อยู่ด้านข้างนะคะ ส่วนตรงนี้นะคะก็จะเป็นองค์พระพรหมนะคะ ค่ะ สำหรับองค์นี้นะคะก็เป็น พระนางสุรัสวดีค่ะ ก็พระนางเนี่ยก็เป็น ภรรยาของพระพรหมนะคะ แล้วก็พระนางเนี่ยเขาจะถือวีณานะ ก็จะเป็น อุปกรณ์ดนตรีของทางอินเดียนะคะ เขาจะเป็นเทพแห่งปัญญาค่ะ ค่ะ เกาลัดก็จะเสริมให้นิดนึงนะคะ คือ เราถ้าเราสังเกตดูดีๆสำหรับเกาลัดนะ การจับคู่ของขององค์เทพอะค่ะ ระหว่างองค์ผู้หญิงกับองค์ผู้ชายของอินเดียเนี่ยนะคะ องค์มหาเทพทั้งสามพระองค์เนี่ยนะคะ เขาก็จะมีความแบบว่าที่มันเหมือน support กันอะอ่า มีลักษณะที่เหมือนต้องใช้คู่กันนะคะ นะคะ อย่างเช่นพระพรหมนะคะ กับพระนางสุรัสวดีนะคะ สององค์นี้ก็คือพระพรหมเนี่ยเราก็จะรู้ว่าท่านเป็นผู้สร้างนะคะ แล้วก็พระนางสุรัสวดีเนี่ยก็จะเป็นตัวแทนแห่งปัญญา เพราะฉะนั้นเนี่ยการจะสร้างอะไรเนี่ยมันก็ต้องใช้ปัญญาค่ะนะคะ เขาก็เลยเหมือนจะมีความคู่กันนะคะ ค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูคู่ของพระนารายณ์กับพระแม่ลักษมีกันค่ะ คือพระนารายณ์เนี่ยก็จะเป็นเทพแห่งการรักษานะคะ หรือว่าปกป้องนั่นเองนะคะ แล้วก็พระแม่ลักษมีเนี่ยเขาก็จะเป็นเทพแห่งแบบความมีสีมีโชคลาภความมั่งคั่งนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการปกป้องรักษาค่ะ เราก็จำเป็นที่จะต้องมีอำนาจ มีแบบเงินหรือมีอะไรที่ที่แบบว่าเราต้องมีของมีสีเพื่อที่เราเนี่ยจะสามารถปกป้องได้นั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเขาก็เลยจะมาคู่กันนั่นเองค่ะ ค่ะ ทีนี้นะคะเรามาดูนะคะคู่องค์พระศิวะกับพระแม่นะคะ คือองค์พระศิวะเนี่ยเขาจะหมายถึงแบบคนที่รู้กันก็คือหมายถึงการทำลายนะคะ แล้วก็องค์พระแม่เนี่ยค่ะก็คือเหมือนกับพลังงานนะคะเปรียบเทียบนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสององค์เนี่ยคู่กันการทำลายล้างหรือการที่จะเริ่มอะไรใหม่ๆเนี่ยก็ต้องมีการอาศัยพลังงานนั่นเองนะคะ ทั้งคู่เนี่ยก็เลยได้คู่กันแบบนี้ค่ะ ค่ะ ก็การสร้างการรักษาการทำลายนะคะ ก็เป็นวัฏจักรของโลกค่ะ ในขณะที่ปัญญาสีแล้วก็พลังงานนะคะ ก็เป็นของคู่กันนะคะ ก็คือเป็นตัวแทนฝั่งเทพของผู้หญิงนั่นเองนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยทั้งสองเนี่ยไม่ว่าจะคู่ไหนนะคะ ก็มีการเกื้อหนุนซึ่งกันและกันนะคะ ก็จะไม่มีใครใหญ่กว่าใครนั่นเองค่ะ
อ่ะสำหรับตรงนี้นะคะเขาก็มีขายเม็ดรุทรัตน์นะคะ เม็ดรุทรัตน์เนี่ยก็จะเป็นขององค์พระศิวะนะคะ ก็คือเขากันภูตผีกันคำสาปต่างๆนะคะ แล้วก็ที่นี่เนี่ยเขาเคลมด้วยว่าถ้าเกิดแบบว่าเราทำหลุดไปเนี่ย เอามาให้เขากลับมาเขาจะเอามาร้อยให้ใหม่ด้วยค่ะ <laughs> แล้วก็เวลาที่ร้อยเนี่ยเขาก็จะมีมีทางเนี้ยเขาก็จะมีคนสวดให้ด้วยค่ะ
ค่ะก็จบคลิปไปแล้วนะคะสำหรับการพามาดูวิหารองค์พระศิวะนะคะ คือตรงนี้เนี่ยเขามี องค์พระศิวะด้วย แล้วก็มีองค์พระแม่กวนอิมด้วยนะคะ คือแบบยิ่งใหญ่อลังการมากๆนะคะ ใครที่แบบว่านับถือองค์พระศิวะก็สามารถมากราบไหว้ได้นะคะ หรือว่าใครเนี่ยที่นับถือองค์พระแม่กวนอิมนะคะ ก็สามารถมากราบได้ไหว้ได้ที่นี่เช่นเดียวกันสำหรับคลิปนี้ก่อนแล้วก็ขอลาไปก่อนค่ะ พบกันใหม่ครั้งหน้า ไปแล้วค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ